พี่ครับพี่ครับ เติมเกมแบบงบน้อยๆทำยังไงครับ อ๋อ มานี่เลย เดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังนะ ก่อนอื่นให้เข้าเว็บ zone four Extreme อย่าเพิ่งรีบกินขนมหรือไอศครีม อดทนไว้ก่อนแล้วกลับไปกินคลีน อุดมด้วยสารอาหารแถมมีโปรตีน โปรเติมเงินโบนัส รหัสลับ หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ ก็คือเติม หนึ่ง บาท ห้า บาท และ สิบ บาท ระยะเวลากิจกรรม หนึ่ง มิถุนายน สิ้นสุดกิจกรรมจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง กดที่เติมเงินกดที่เกม พี ซี ไปที่โซนโฟร์จำไว้ให้ดีๆ พอถึงหน้านี้กด คิว อาร์ Code ก่อนซี่แล้วเลือกช่องทางของการเติมเงิน ยืนยันติ๊กถูกยอมรับเงื่อนไขแล้วหน้าต่อไปก็เริ่มเติมเงิน หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ รหัสลับโอนไว ไอเทมก็เด้งไปที่หน้าอีเมล และอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ลุงโยGAMER ให้ด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนแล้ว บาย